นะครับ วันนี้เรามากินข้าวด้วยกันนะ อันนี้มีต้มกระดูกหมูนี่ครับ ต้มกระดูกหมูนี่ครับ ชิ้นใหญ่ๆเลย ไอร้อนๆเลย นะครับ กระดูกหมูครับ นี่มีผัก นี่ไอ้ มะเขืออะไรเนี่ยมีพูดถึงแครอทก็มี นี่น้ำพริกด้วย วันนี้มีน้ำพริกด้วยครับ แล้ววันนี้มี ต้มกะทิ อะไร เขาเรียกว่าต้นกล้วยหยวกในกล้วย กับผักกูดด้วยครับเนี่ย มา มากินด้วยกัน มาเลยมากินด้วยกันเลย ลองซดน้ำวันนี้ดูก่อน อร่อยขนาดไหน อืม รสชาติใช้ได้แล้ว น้ำพริกหน่อย อันนี้น้ำพริกไม่ซื้อน้ำพริกตำเอง อืม ได้ได้รสชาติได้
ที่หก
อืม มากินต้มหน่อย ต้มซี่โครงหมูร้อนๆเลย กับเห็ดหอม อืม ร้อนร้อน อืมร้อนมาก นี่มาเลย นี่ในลวก น้ำพริกนี่อ่ะ นี่กินหมดหม้อหมดไหข้าว อืม อร่อยอร่อย อืมร้อน อืม อร่อยครับอร่อยแครอทนะ น้ำพริก
รู้ไหมคะ อาหารเจธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย ไม่ว่าจะผัด จิ้ม
อืม
อาหารหนวดฝาตราภูเขาท ขวดนี้ขวดเดียวก็เอาอยู่ค่ะ รสนี้ดีต่อคุณ
เนี่ย คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ